โอเค น่าจะได้เวลาละ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ นี่อยู่กับผมนายเฟรดดี้วันนี้ก็มาเล่นเกม โรบล็อกใน map God ไอ้อย่างผมจำไม่ได้นะ จำไม่ได้จริง นะครับ ก็โอเคครับ ตอนนี้ เขาให้ผมไปเตะอะไรเนี่ย ไปเตะชาวบ้าน ได้เลย เฮ้ยผมไปเตะชาวบ้านนะครับ เป็นพระเจ้าที่โคตรเร็วครับเตะไปครับรังแก อัดคิวใหม่ครับ fireball ครับ รังแกชาวบ้านครับทำลายบ้านเมืองเผากระท่อมครับ <laughs> ทำไร โอเคครับเขามีอัปเกรดด้วยนะครับเป็นพวก shop อะไรพวกนี้นะครับ อ๋อ ครับแล้วเขาจะให้ผมทำลาย เขาจะให้ผมฆ่าชาวบ้านนะครับ บ้านอยู่บ้านเลย บ้านต้องเละทุกหลังทุกหลังต้องพังพินาศ โอเค เคบิคนเลยดิ โอเค เดี๋ยวมาทหารยามนี่ เตะ Rider Kick Rider Kick Rider Kick โอ้ยไม่ได้ครับ นี่ โอ้ยผมสู้เขาไม่ได้ พระเจ้าที่ มีพลังเบามากครับ พลังไฟของเขาไม่สามารถทำลายทหารคนนี้ได้เลย เราฉันสามารถฆ่าทหารคนนี้ได้ นี่ เราจะฆ่ามันไม่ได้ ฆ่าได้เลยร้อยครับ คือได้หกอันนี้ดีกว่า น้อยไปไหม ทำไรครับ เตะครับเตะง่ายสุดครับ ยิงรัวๆครับ ตอนนี้เรายิงรัวๆครับเดี๋ยวไปตัดโอเคครับมาดูที่ช็อปนะครับ800ไหนดูสิ500เนี่ย 500งั้น 500ก็เอ้ยแพงครับ แป๊บนึงนะ ไฟปกติของเรา damage เท่าไหร่ ไฟปกติครับ แป๊บนึง ไฟปกติ damage 20โอเคครับไปลุยกันเลย เผาเมืองต่อครับ ทำลายต้นไม้ครับ เป็นพระเจ้าที่ชั่วที่สุดที่ผมเคยเห็นมานะครับ ทำลายต้นไม้ ทำลายสิ่ง ขวางหน้าครับจากที่ขวางหน้าต้องทำลายหมดครับ ไปครับทำลายครับ ทำลายทุกอย่าง จากต้อง ถูกเผาไหม้แล้วก็ ถูกเผาไหม้ไป โอเคครับผมมีเงินที่จะซื้อ ไฟบอลขั้นใหม่แล้วครับ ไปครับ เดินตุ้มเตี้ยนไป ตุ้มเตี้ยน ตุ้มเตี้ยมไปครับ เราจะเป็นเจ้าและทำลายทุกอย่าง โลกใบนี้ ทำลายทุกอย่างเลย ไป fireball ขั้นใหม่ครับ damage แรงกว่าเดิมนี่ครับ fireball สีทองครับ ไปครับทำลายครับ ไปครับ ทำลาย เผาเมืองครับ10 คนเหรอ 5 คนครับที่9 5 คน บ้านเรือนทุกอย่างต้องพังทลาย ทำลายทุกอย่าง ทำลายครับ การจะทำลายทุกอย่าง ทำลายทุกอย่าง จากสีทุกคนละแล้วก็ทำลายครับ อัศวิน ไปครับทำลายอัศวิน ครับอัศวิน โลไม่ได้ครับ แลกกันครับ เตะอัศวินครับเตะไปครับ เตะครับ เตะอัศวินไม่ได้เลย ผมจะตายเพราะอัศวินครับ ตายแล้วตายแล้ว ผมสร้างความหมัดมา อัศวิน ตายไหม ตายไหมครับตายครับ เป็นไง อ๋อแต่ผมก็ตายไปด้วย โอเคครับไหนมาดูกันสักหน่อยโอ้โหแต่ว่าอันนี้โอ้โหไม่จะฟาร์มเนี่ย ทำไมของคนดีมันมีน้อยจังพูดดูของคนชั่วสิ โอ้ ดีเวิร์ด อะไรเนี่ยไทยโอ้โหจับตัวเองกลายเป็นไททันเลยไง ก็เขาจบ คลิปแต่เพียงเท่านี้